ในปัจจุบันขยะจากอุตสาหกรรมอาหารและการบริโภค มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดน้ำเสียที่มีสารอาหาร หรือธาตุอาหารปนเปื้อน เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ซึ่งกระบวนการบำบัดน้ำเสียทั่วไปจะไม่สามารถกำจัดธาตุอาหารได้ และการปล่อยธาตุอาหารเหล่านี้ลงสู่แหล่งน้ำ โดยเฉพาะฟอสฟอรัส จะทำให้เกิดปรากฏการณ์สาหร่ายเบ่งบาน หรือยูโทรฟิเคชัน ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพน้ำ และมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต แต่ทุกท่านทราบไหมคะว่าธาตุอาหารเหล่านี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรได้ค่ะ ฟอสฟอรัส คือธาตุอาหารที่กระตุ้นและเร่งการเจริญเติบโตของพืช ส่งผลต่อการสร้างเมล็ดและมีความสำคัญต่อกระบวนการต่างๆ เช่น การสังเคราะห์แสง การกักเก็บและถ่ายโอนพลังงาน รวมไปถึงกระบวนการหายใจของพืช ซึ่งหมายความว่าฟอสฟอรัสมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการเจริญเติบโตของพืชผลทางการเกษตร และจะดีกว่าหรือไม่ ถ้าเราสามารถนำฟอสฟอรัสกลับมาใช้ใหม่ และสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับขยะได้อีกด้วย จึงเกิดแนวคิดในการสังเคราะห์ไฮโดรเจลจากไคโตซาน เพื่อนำธาตุอาหารในน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ โดยไฮโดรเจลมีส่วนผสมหลักคือไคโตซาน เป็นสารประกอบที่สามารถพบได้ในเปลือกกุ้ง ที่เป็นขยะที่เกิดจากการบริโภค หรือว่าอุตสาหกรรมด้านอาหาร ซึ่งนำมาใช้เป็นวัตถุดิบตั้งต้นสำหรับผลิตไฮโดรเจล ซึ่งไฮโดรเจลไคโตซานนั้น มีความสามารถในการย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ สามารถนำมาใช้ดูดซับธาตุอาหารเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยเฉพาะฟอสฟอรัส เพียงแค่แช่ไฮโดรเจลลงในแหล่งน้ำที่มีฟอสฟอรัส เราก็จะได้ Eco Fertilizer ที่สามารถนำไปใช้ให้ธาตุอาหารแก่พืชได้ อีกทั้งยังสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ และไม่ทิ้งสารตกค้าง จึงเหมาะสำหรับภาคเกษตรกรรมที่ต้องการนำธาตุอาหารกลับมาใช้ใหม่ สามารถแก้ไขปัญหาน้ำเสียได้ และมีปุ๋ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากการทดสอบประสิทธิภาพไฮโดรเจล สามารถดูดซับสารอาหารได้จริง โดยไฮโดรเจล สิบ กรัม สามารถดูดซับสารอาหารได้ถึง ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิกรัม อีกทั้งยังสามารถเพิ่มมูลค่าให้แก่ขยะจากอาหารทะเลได้อีกด้วย ถ้าอยากเห็นไฮโดรเจลที่กลายเป็นปุ๋ยได้ และเพิ่มมูลค่าให้แก่ขยะจากอาหารทะเลของพวกเรา ขอเชิญมาร่วมชมงาน Thailand Research Expo สองพันยี่สิบห้า และพบกับพวกเราและคณะผู้วิจัยทุกท่าน ขอบคุณค่ะ